สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกผู้ทุกคน สวัสดีเสาร์วันพุธเด้อจ้า มื้อนี้อากาศที่ประเทศล้วนอยู่ก็สิบเจ็ด องศาจ้าเพื่อนๆจ้า สูงสุดมื้อนี้ก็สิบเก้า องศาจ้าเพื่อนๆ อากาศก็เริ่มหนาวแล้วเนาะจ้าเพื่อนๆจ้า มื้อนี้ล้วนพามาชม อ่า ดอกไม้อยู่ในกระถางหน้าบ้านล้วนเด้อจ้าเพื่อนๆจ้า จ้ากระถางเนาะจ้าเนาะ ไอ้กระถางดอกไม้จ้า จ้าเพื่อนๆล้วนก็ซื้อมาได้ ประมาณสิสองอาทิตย์บ่จ้าเนาะ ตอนล้วนซื้อมามันยังบ่ทันกับบ้านใหญ่ส่ำไอ้บ้านส่ำนี้เด้อจ้าเพื่อนๆจ้า เพื่อนๆจ้า ตอนนี้มันก็เริ่มบ้านใหญ่มาแล้วเนาะจ้าเนาะ นี่จ้า ต้นเดียวเด้อจ้าเพื่อนๆจ้า ต้นดอกไม้นี่มันก็ทนฤดูหนาวอยู่จ้า โทษทีเด้อจ้าเพื่อนๆล้วนก็บ่ได้ <coughs> โทษทีจ้า ล้วนก็บ่ได้ มันมีชื่ออยู่แต่ล้วนบ่ได้จำเอานะจ้าเพื่อนๆจ้า โทษทีที่บ่ได้บอกชื่อเนาะจ้าเนาะ ก็เลยไปบ่ได้เตรียมพร้อมว่ามันชื่อหยังนะจ้าเพื่อนๆ จ้านี่แหละจ้างามเด้นะเพื่อนจ้าเพื่อนๆจ้างามเนาะ จ้ามันก็รุ่นแรกมันดอกมันก็สิดอกบานใหญ่โอ้บ่บอกผิดมันก็สิดอกหลายอยู่จ้าแต่ทีหลังพอมันดอกไอ้ดอกนี้มันมันหล่นมันมันเฒ่าไปนะจ้ะมันก็สิมีดอกใหม่มาชดเชยอยู่จ้ะแบบซี้จ้ะแต่ล้วนต้องตัดมันออกก่อนเนาะจ้ะเพื่อนๆตัดมันก่อนเนาะแต่ตอนนี้มันก็ยัง บานงามอยู่จ้ะเพื่อนๆ เพราะว่าหยังล้วนก็ ซื้อมามันก็โดนเติบเด้จ้ะเพื่อนๆจ้า ก็ประมาณสองอาทิตย์ได้เนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะเนาะงามๆจ้ะเพื่อนๆจ้า ดอกไม้อยู่นี่เนาะจ้ะมันก็งามไปคนละอย่างเด้จ้ะเพื่อน แล้วแต่ฤดูของมันเนาะจ้ะ นี่ก็ดอกดาวเรืองนะจ้ะเพื่อนๆเนาะโอ้นี่นี่นี่จ้ะดอกดาวเรือง อืมนี่มันก็หักง่ายเนาะมันเปราะมันหักง่ายจ้ะเพื่อนๆนี่แหละจ้ะดอกไม้ต่างแดนเนาะเพื่อนๆจ้า มาชมดอกไม้งามๆก็ล้วนเนาะจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะอันนี้ก็อีกชนิดหนึ่งคือกันเด้อเพื่อนๆจ้า คือดอกระฆังเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะนี่มันก็กระจุ่มมันนี่ได้อเพื่อนนี่เนาะกระจุ่มเนาะอืม อันนี้สีขาวนะจ้ะเพื่อนๆดอกไม้อยู่เมืองหนาวนะจ้ะเพื่อนๆ แต่ดอกนี่ที่เนาะเพื่อนๆเนาะเป็นพุ่มงามเนาะจ้ะ ต้นเดียวเด้อจ้ะเพื่อนๆนี่ก้อเดียวได้อเพื่อนเพื่อนๆจ้า อืมจ้ะเพื่อนๆเนาะ ตอนเช้าๆมันก็สิได้ยินเสียงนกฮ้องนะอยู่เด้อจ้ะเพื่อนๆ ก็บ่เช้าปานใดดอกจ้ะเกือบแปดโมงเช้าเลยจ้ะเพื่อนๆ เนาะจ้ะโอ้มาเจอจ้ะเอารุ่นก็เอาดอกไม้แดงๆงามๆมาฝาก เพื่อนๆนะจ้ะเนาะ ดอกไม้สวยๆงามๆจ้ะสำหรับล้วนล้วนว่ามันงามแล้วนะจ้ะเพื่อนๆจ้านี่ล้วนสิเบิ่งขยายให้เพื่อนๆเบิ่งไกลๆเพื่อนๆได้ยินเสียงเครื่องบินแล่นอยู่บ่จ้ะน่ะเนาะ จ้ะเครื่องบินมัน มันแล่นผ่านน่ะจ้ะ อืมนี่โอ้งามจ้ะเพื่อนๆจ้า ชมไกลๆเนาะนี่บรรยากาศ ให้ดอกไม้งามๆจ้ะเพื่อนๆ อากาศอยู่นี่ก็มันก็ฝนตกเมื่อวานตก ตกทั้งมื้อเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะเมื่อวานนะจ้ะ แต่มื้อนี้มาก็บ่ตกดอกจ้ะมื้อนี้บ่ตกมีแดดแน่อยู่เลยจ้ะเทื่อหลังเห็นเขาว่าพยากรณ์อากาศบอกว่าสิมีแดดอยู่จ้ะแต่ตอนนี้แดดยังบ่มีจ้ะ จ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งอีกอีกอีกพุ่มหนึ่งนะจ้ะเนาะพุ่มนั้นก็สีชมพูนะจ้ะเพื่อนๆซื้อมาพร้อมกันนะจ้ะเพื่อนๆจ้า นี่จ้ะเพื่อนๆจ้านี่จ้ะสีชมพูที่ล้วนนี่จ้ะล้วนซื้อมาพร้อมกันเลยจ้ะ อันนี้ก็พุ่มเดียวคือกันเลยจ้ะเพื่อนๆจ้าอันนี้ก็พุ่มพุ่มเดียวก้อเดียวนี่จ้ะนี่นี่เพื่อนๆนี่ล้วนให้เบิ่งเด้อนี่นี่นะจ้ะนี่นี่ต้นมันนะจ้ะเป็นก้อๆเป็นพุ่มเนาะ จ้ะ เพื่อนๆนี่พุ่มเดียวต้นเดียวเด้จ้ะ บ่แม่นหลายต้นเด้อจ้ะแต่มันเป็น พุ่มใหญ่นะจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะดอกสีชมพูงามๆอีกคือกันเนาะจ้ะเนาะงามคนละอย่างเลยจ้ะ อ๋อล้วนหลงหลงบอกราคาเพื่อนๆจ้ะ ตอนล้วนไปซื้อเนาะราคาเต็มมันเลยจ้ะเพื่อนๆราคาเต็มมันราคาอ่าสิบสองปอนด์นะจ้ะเพื่อนๆจ้ะ แต่นี่มันลดครึ่งราคาเลยจ้ะครึ่งราคามันก็เหลืออยู่หกปอนด์นะจ้ะแต่ดอกดอกกับดอกไอ้บ่แม่นดอกมันสิสีอันนั้นด้วยจ้ะดอกกับ มันกับที่เขาลดราคานี่ช่วงนั้นมันเป็นแบบว่า เขาลดราคาสิบจากเปอร์เซ็นต์เขาว่าลดลดราคาไอ้ครึ่งครึ่งราคา half price นะจ๊ะในร้านจ้ะเกือบทุกอย่างเลยนะจ๊ะ ของใหม่ของเก่าอิหยังก็ตามเขาก็ลดราคาเนาะจ้ะ ล้วนก็เลยได้โอกาสก็เลยได้ซื้อมาบักคันล้วนซื้อราคาเต็มก็ อันนี้ก็สิบสองปอนด์เต็มเลยจ้ะสิบสองปอนด์เต็มมันก็ มันก็หลายร้อยอยู่เด้เนาะจ้ะบ้านเฮาเนาะไอ้ สิบปอนด์มันก็ห้าห้าร้อย สี่สี่ร้อยสี่ร้อยกว่าเนาะจ้ะเนาะสี่ร้อยกว่า จ้ะเกือบห้าสี่ร้อยกว่าเกือบห้าร้อยเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้า นี่จ้ะ ก็งามคนละแบบนะจ้ะเนาะนี่อันนี้เดี๋ยวสีนี้ล้วนสี สีชมพูเดี๋ยวล้วนสี ตายลูกให้เพิ่นนี่นะบ่จ้ะเบิ่งไกลๆเด้อจ้ะนี่เนาะไกลๆก็งามคนละอย่างเนาะงาม งามต่างไปสีแดงนะจ้ะเพื่อนๆจ้า เนี่ยเนาะอืมนี่นี่จ้ะ จ้ะเพื่อนๆชมสวนดอกไม้ตอนเช้าๆบรรยากาศ เช้าๆนะจ้ะเนาะอืมหลังจาก เมื่อวานนี้ฝนตกทั้งมื้อมื้อนี้ก็เลยมันแห้งๆแน่เนาะจ้ะบ่มีฝนนะจ้ะเพื่อนๆจ้า ล้วนก็บอกตามภาษาล้วนนั่นแหละเด้อจ้ะเพื่อนๆ <laughs> เนาะจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆเนาะอืม อันนี้ล้วนก็สิกระถางนี่ก็สิมีดอกดาวเรืองอยู่คือกันเด้อจ้ะเพื่อนๆที่ล้วนซื้อมาพร้อมกันนี่แหละจ้ะนี่จ้ะ ล้วนก็สิเก็บเอา คันเม็ดคันมันเขาเอิ้นเออเก็บเอาเม็ดมันไว้ถ้าเพาะปีหน้าเบิ่งเนาะจ้ะ นี่อันนี้ก็ดอก คู่ข้างนั่นนะจ้ะไอ้ที่ว่ารุ่นท้ายเมื่อเมื่อกี้มันเป็นดอกสีโอ้ยนี่ นี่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 ถาบมันมากินโอ้ล้วน <laughs> โอ้โหตกถาบ สลักเนาะหรือว่าสลักนี่จ้ะนี่อันนี้ก็เป็นสีม่วงทางฝั่งนี้เนาะ อันนี้ก็กระจุ่มมันกำลังสิออกออกนี่แหละจ้ะกำลังสิออกบ้านเนาะเพื่อนๆจ้านี่จ้ะโอ้อันนี้ก็โต้นอนถาบแม่ถาบนี่จ้ะ จ้ะเพื่อนๆจ้า ล้วนก็ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะที่มาทุกคนที่มารับชมคลิปของล้วนนะจ้ะเพื่อนๆล้วนก็สิขอยุติคลิปไว้ส่ำนี้เลยจ้ะเพื่อนๆจ้า ก็ขอให้ทุกคนอายุมั่นขวัญยืนเด้อจ้ะปรารถนา <coughs> สิ่งใดก็ขอให้ได้ ดังความปรารถนาเด้อเพื่อนๆจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย